ไหนๆก็ลงมาละ ทำการเปิดคลิปแล้วแล้วกัน สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม StarEpicGT อีกแล้ว เรื่องวันนี้ก็มากับ Apex Legends เหมือนเดิม โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ถอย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  ถอยออกมาถอยออกมาก่อน เจอละ ระวัง โอเคกำลังโหลดภาพอยู่ สวย แค่คนคนเดียวนั่นแหละแค่จะล้มกูได้แล้วเนี่ย ไป วิ่งไปไหนแล้ว ไม่เชื่อหายไปแล้ววะ ไม่หายไวมาก คอนแทคโอเคขอบคุณ ต้องชมกูละ อยู่ตรงนู้นเลยโอ้อยู่ไกลมาก นี่โอเคได้ละ กูใส่กรอบก่อนเลย ไอ้เวงจะไปไหน <laughs> ทีมกูมาเยอะเอาไงเอาไง เออ ทีนี้ก็อยู่กูจังเลย อ๋อ อ๋อ เข้ามาแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เข้าไม่ได้เลย โอเค ผมได้คิวผมได้คิวโอเคขอบคุณ ไม่มีเลยไม่มีไม่มี skill heal ผมได้แล้วมันใช้ยังไง ซุปคิวค่ะ <laughs> หนูได้คิวค่ะ โอ้ยเกราะใครต้องแย่งเกราะไปวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน กำลังจะไปอ้า วิ่งเข้าไปแล้ววิ่งเข้าไปแล้วโอเค ช่างมัน ไอ้ อ่าอ่าเออเออ ตรงไหนภูมิเขาทำมาละ อู้ชิต มันสแกนกูมีสามคน เออระเบิด โอ้ยแข็งแข็งแข็ง เย็นเย็นเย็น เย็นเย็นหมดแล้ว อุ้ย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  โอ้ตายยกตี้เลยด้านล่างนั้นมีคนหรือไม่ไหนคิดว่าไง หลังคาพอดี เอ็กซิน โอเคไม่มีคนน้ำมันก็ปล้นไปหมดละ ไอ้เหี้ยยังโล่งเลย อ่าปืน อืม ไม่มีไม่มีของดีเลย ไม่สไลด์ใครเขาสไลด์กัน นะ มันคือ mark อะไรเห็นคนวิ่งเหรอ เฮ้ยต้องไปแล้วต้องไปแล้ว ต้องวิ่งกับ high speed เฮ้ย ตกแต่งแนว เฮ้ย จัดว่าแจ่ม อันเนี้ยสามสิบหกนัดเพียงพอ จัดว่าแจ่มเลยได้สไน แต่เสียงไม่มี scope เอเวนเลย เฮ้ย เฮ้ยมึงรอกูด้วย รอกูด้วย รอกูด้วย มึงได้สไน เป็นกล้องนุนหลังให้ โอเคเหมือนเพื่อนจะเห็น อย่าเพิ่งวู่วาบอย่าเพิ่งวู่วาบกันแล้วกัน อย่าเพิ่งยิง รอพวกเรา ฉีดกว่าเลย Let's go มีประตูมิติอยู่ โอเคเพื่อนวางประตูมิติแล้ว เอ๊ะ สังหรณ์ใจไม่ค่อยดีฮะตรงนี้ ถือปืนกลไว้ก่อนเลย เฮ้ยมีคนสแกน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปาระเบิด เอาแม่งหนีกันหมดแล้ว โอเค เพื่อนแม่งหนีไปละ ภาพแม่งมัวอะไรตอนนี้วะเนี่ย โอ้โหยังนัวเลย ซ่อนใต้สะพานซ่อนใต้สะพาน ไม่มีใครเห็น เฮ้ยตรงนู้นก็โดน เรียบร้อย แย่วะ เฮ้ย คงจะได้แค่นี้แหละ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะกดแชร์กด subscribe เฮ้ย ก็ อยากดูคลิปวิดีโออะไรก็ถามมาอีกแล้วกัน เดี๋ยวผมจัดให้ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลากันไปก่อนแล้วเจอกันครับ